ครับวันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเดอะอัญชนาสปานะครับซึ่งเป็น
ค่ะ
สถานประกอบการเป็นธุรกิจที่ทางสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนของเราเนี่ยภูมิใจมากเนื่องจากว่า เจ้าของกิจการเนี่ยเป็นนักศึกษาของเราซึ่งกำลัง
จะจบ
ศึกษาอยู่ปีที่3กำลังจะสำเร็จการศึกษาแล้วและได้ทราบว่ากิจการนี้เนี่ยเป็นโครงงาน
ค่ะ
ซึ่งประกอบการสำเร็จการศึกษาด้วยวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนนะครับแล้วก็อยากจะทราบถึง ที่มาที่ไปครับว่า ตั้งแต่ก่อนที่จะมาเรียนม.ชีวิตเนี่ยจนกระทั่งตัดสินใจมาเรียนที่นี่แล้วก็ใช้สถานประกอบการของตัวเองเนี่ยเป็นโครงงานเนี่ยอยากจะให้เล่าที่มาที่ไปให้ฟังสักหน่อย
อืม คือเกิดจากแรงบันดาลใจนะคะครั้งแรกก็คือเป็นคนที่อยากเรียนตั้งแต่เด็กนะคะแต่ไม่มีโอกาสได้เรียนในระบบปกติค่ะจนมาวันหนึ่งเนี่ยลูกเรียนจบแล้วลูกเรียนจบปริญญาตรีก็เลยคิดว่าตัวเองอ่ะขอแม่เรียนบ้างเพราะว่าเป็นความใฝ่ฝันของเรานะคะว่าอยากที่จะต่อให้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็เลยได้สมัครเรียนโดยเห็นใบประกาศรับสมัครหลักสูตรปริญญาตรีที่มหาลัยชีวิตประกาศนะคะก็เลยโทรไปสอบถาม ก็มีโอกาสได้เข้าไปเรียนแล้วก็รู้สึก ดีมากๆเลยค่ะ
แล้วก็กำลังจะสำเร็จการศึกษานะครับอยู่ในชั้นปีสุดท้ายแล้วก็โครงงานซึ่งถือว่าเป็นเนื้อหาหลักของเราเลยเนื้อหาที่เด่นที่สุดของการเรียนม.ชีวิตเราก็คือใช้สิ่งที่ผู้เรียนเนี่ย
ใช่ค่ะ มีอยู่แล้วใช่ค่ะ
ทำอยู่แล้วมีอยู่แล้วเนี่ยเอามาเป็นเคสมาเป็นกรณีศึกษาเพื่อพัฒนาตัวเองโครงงานชิ้นนี้ถือว่าประสบความสำเร็จไหมครับมันมีส่วนช่วยในการทำให้กิจการของเรามันเจริญก้าวหน้าหรือว่าแก้ปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างไรลอง
ประสบปัญหาเดียวกันคือปัญหาของโรคระบาดโควิด -19 ตอนนั้นก็คือกำลังเริ่มเข้าไปศึกษาในมหาวิทยาลัยชีวิตเลยแล้วทีนี้ประสบปัญหาต้องสั่งปิดกิจการ
อืม อืม
ได้ท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ซึ่งเป็นอาจารย์ดรศรีโสภามีเจริญนะคะท่านเป็นอาจารย์ประจำ
อืม ท่านอาจารย์ศรีโสภาครับ
นะคะ ท่านก็แนะนำว่าเอ้าทำไมคุณอัญชนาคุณไม่ ทำเป็นสปาเดลิเวอรี่ล่ะ
อืม
ท่านให้แนวคิดมา
อืม
ก็จัดเตรียมเลยค่ะซึ่งส่งมอบว่าลูกค้าเราปิดร้านใช่ไหมเราสามารถส่งชุดเซ็ตสปาเนี่ยไปให้กับลูกค้าเดิมที่เรามีอยู่แล้วได้ไปทำให้กับคนในครอบครัว แล้วหลังจากนั้นในรายวิชาของมหาลัยชีวิตเนี่ยนะคะเขาให้เราพัฒนาตนเองพัฒนากิจการอย่างต่อเนื่องได้กิจกรรมในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์พัฒนารูปแบบ แพคเกจจิ้งนะคะการโลจิสติกอันนี้ได้หมดเลยนะคะส่งไปขายถึงกรุงเทพเลยค่ะสปาเดลิเวอรี่นะคะหลังจากนั้นก็พัฒนาต่อยอด ยกระดับขึ้นเป็นศูนย์การเรียนรู้พัฒนาการแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยตรงนี้ก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้คนในชุมชนเข้ามาศึกษาวิชาชีพเกี่ยวกับนวดและสปา แล้วก็สูงสุดของสิ่งที่ประสบความสำเร็จในการศึกษาในระดับปริญญาตรีที่มหาลัยชีวิตนี้ก็คือการได้มีโอกาสจัดตั้งเป็นโรงเรียนสอนนวดสุโขทัยอัญชนาสปาแอนด์มาสซาจขึ้นเป็นสิ่งสุดท้ายตรงนี้ที่สำเร็จนะคะแล้วก็ เป็นโรงเรียนที่เกิดขึ้นในจังหวัดสุโขทัยเป็นแห่งแรกโรงเรียนเอกชนนะคะแล้วก็ใน5จังหวัดภาคเหนือตอนล่างถือเป็นโรงเรียนแห่งแรก
โอ้โห
ค่ะ
ยอดเยี่ยมมากเลยครับถือว่าเ
ค่ะ ความสำเร็จ
ป็นความสำเร็จที่เกิดจากความไม่ยอมจำนนต่อปัญหา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้ความรู้ที่มหาวิทยาลัยชีวิตหรือสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนโดยคณาจารย์ของเราเนี่ยครับมาแนะนำเปลี่ยนวิธีคิดวิธีการจัดการวิธีการแก้ปัญหาต่ออุปสรรคที่มันเข้ามาจนกระทั่งสามารถผ่านพ้นไปได้แล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังสอนให้รู้จักต่อยอดขยายธุรกิจขยายกิจการเห็นแนวทางใหม่ๆเห็นช่องทางในการที่จะขยายนะครับ
ใช่ค่ะ
การประกอบธุรกิจของตัวเองจนกระทั่ง ประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะ
จนตอนนี้ไม่ใช่เป็นแค่สถานประกอบการที่ให้บริการเรื่องของนวดสปาอย่างเดียวเป็นโรงเรียนอีกด้วยใช่ไหมครับเป็นโรงเรียนที่สอนคนให้ออกไปมีอาชีพการงานด้วยแบบอย่างดีๆตรงนี้เนี่ย
เป็นโรงเรียนสอนเลยค่ะใช่ค่ะ
คือสิ่งที่ อยากให้กับทุกคนเนี่ยที่ยังไม่รู้จักมอชีวิตหรือว่าอยากยังตอนนี้ยังเจอปัญหาแล้วยังคิดไม่ออกเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้เนี่ยอยากให้ลองมาศึกษาเคสนี้ดูของอัญชนาสปานะครับที่เป็นนักศึกษาของเราที่เราภูมิใจอย่างยิ่งนะครับก็ต้องขอบพระคุณ
ใช่ค่ะ ยินดีค่ะ
นะครับแล้วก็อยากให้สืบสานนะครับ แนวทางนะครับความรู้ตรงนี้ต่อไปแล้วก็ต่อยอดให้ธุรกิจประสบความสำเร็จต่อไปเรื่อยๆนะครับโอเคขอบคุณครับ
ได้ค่ะค่ะขอบพระคุณท่านมากค่ะขอบคุณค่ะ